สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะ ผักและผลไม้นะคะที่มีฤทธิ์นะคะในการช่วยต้านโรคค่ะ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ การมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เป็นสิ่งจำเป็นมากๆค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าผักผลไม้ชนิดใดบ้างค่ะ ที่มีฤทธิ์ในการต้านโรคได้ค่ะ ผักผลไม้นะคะ วันนี้เราจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มเพื่อให้จำง่าย ๆนะคะ กลุ่มแรกค่ะ กลุ่มแรกคือผักที่มีฤทธิ์ในการต้านโรคนะคะ ผักที่มีฤทธิ์ในการต้านโรคนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นพวกเห็ดค่ะ เห็ดนะคะมีฤทธิ์ในการต้านโรคที่ดีมากค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เห็ดเข็มทองนะคะ เห็ดหลินจือ เห็ดหอมนะคะ กลุ่มที่ 2 ค่ะ กลุ่มที่ 2 จะเป็นผักนะคะที่มี ฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระนะคะ ผักที่มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ จะเป็นผักที่มีสีนะคะ เช่น แครอทพริกสามสีนะคะ หรือผักอื่นๆค่ะ ที่เป็นสีอื่นนอกจากสีเขียวนะคะ นอกจากนี้ยังมีผลไม้ค่ะ เช่น ส้มค่ะ มะนาวนะคะ ฝรั่งนะคะ หรือผลไม้ชนิดอื่น ๆ ที่มีรสเปรี้ยวค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 3 นะคะ จะเป็นกลุ่มที่ช่วยลดนะคะ การติดเชื้อไวรัสค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ผักจำพวกหอมค่ะ หอมแดง หอมใหญ่นะคะ หรือแม้แต่ต้นหอมค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับผัก 3 กลุ่ม เป็นผักที่มีตามท้องตลาดนะคะ แล้วก็หาได้ง่ายค่ะ อย่าลืมนะคะ สร้างต้านลด วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย